จากเธอ ก็เป็นแค่เงา ที่มัน
อ่ะทีนี้เรามาดูท่อนโซโล่เพลงเงาของวงสันติภาพดูครับ เพลงนี้อยู่ใน key G minor อ่าแล้วก็สไลด์มา ใส่ห้าช่องที่สาม อ่ามาห้าแล้วก็ลงมาใส่สี่ช่องที่ห้า เราลงมาใส่สามช่องที่สอง ช่องที่สาม อ่าแล้วก็มาช่องที่ห้าของสายสายสามนะแล้วก็ pull off มาสาม มาดันใส่สามช่องที่ห้า หมุนสองครั้ง และคลายลงมา แล้วก็ pull off มา มาสามแล้วก็มาลงสายหนึ่งช่องที่ห้า แล้วก็คลายลงมา pull off มาช่องที่สามเหมือนเดิมแล้วก็มาดัน สายหนึ่งช่องที่ห้า และขยับนิ้วมาดัน ช่องที่หก และคลายลงมา หก ห้า ช่องที่สาม hammer on มาช่องที่ห้ากับ pull off แล้วขึ้นมาใส่สองช่องที่หก ห้า แล้วก็มา hammer on สามห้าสาม และขึ้นมาสายสามช่องที่หก ลงมาสายสองช่องที่สาม หก ห้าสายสาม อ่าแล้วถอยมาช่องที่สามของสายสาม hammer on กับ pull กับ pull off สามห้า ช่องที่สามช่องที่ห้าสองครั้ง แล้วก็ถอยมาช่องที่สอง อ่าแล้วก็นิ้วกลางสไลด์ สายสองนะตรงนี้สามนี่ก็ได้ช่องที่สามก็ได้แล้วมาช่องที่เจ็ด ลักษณะนี้ อีกหนึ่งครั้ง นะแล้วขยับมาดันสายหนึ่งช่องที่หก คลายลงมาหก ห้า สามห้าสาม สายสองช่องที่หก ลงมาสายหนึ่งช่องที่สาม หกสายสองห้า สาม hammer on มาห้าแล้ว แล้วก็ปล่อย hold off ขึ้นมาสายสามช่องที่หก ลงมาสายสองช่องที่สาม หก ห้าแล้วก็ hammer on สามห้าสามสองครั้ง สามช่องที่สอง อ่าและสไลด์จากสายสองช่องที่สามมาเจ็ด อ่าจากนั้นเปลี่ยนฟอร์มนิ้วมา เจ็ด แปด สิบ อืม อ่าแล้วก็พอเจ็ดแปดสิบแล้วก็เจ็ดแปดสิบ สิบเอ็ด สิบสาม แล้วก็ hammer on ตรงนี้ สิบเอ็ดสิบสาม off ถอยมาช่องที่สิบ แล้วก็มาสิบเอ็ด จากนั้นขยับมาเป็นสายสองช่องที่สิบห้า สิบหก ก็นิ้วชี้มาดันสายสามช่องที่สิบห้า ขยับลงมาสายสองช่องที่สิบห้า เข้ามาช่องสิบหก สองครั้ง แล้วก็มาดันสายสองช่องที่สิบแปด ถอยมาเป็นช่องที่สิบ หก สิบห้า สิบหกสิบแปด ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบห้า สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ hammer on จากสิบเจ็ดมาสิบแปด อืม หมดแล้วครับ ฝึกไปช้าๆนะครับ ทีทีนิดทีนิดเดี๋ยวก็ได้เองครับโอเคนะครับ ครับ